อ่าทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม False Dream ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเกมแนวตามหา แนว Normally นะ ที่จริงเกมแนวนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แล้วค่อยมาเรียนรู้ละกัน ชิปปิ้งซีคาได้ ได้เลยจัดไป เออ อ๋อ ซี นี่ เอออ๋อโอเค ก็ดู เล่นไม่ยากใช่ไหม ฮัลโหล มีใครอยู่ในนี้ไหมฮะ อะไรเอ่ย แฟลชไลท์ และเอกสาร ขอบคุณที่มาพักที่ True Dreams แจ้ง เช็คเอาท์ออกเก้าโมง แล้วก็โปรดทำตามนี้ด้วย ก่อนที่จะเข้าเตียง ได้โปรดสำรวจแล้วก็จดจำห้องไว้ ก่อนเข้าเตียงก็ปิดไฟทั้งหมดด้วย แล้วก็ได้โปรดเล่นกับลูกชายฉัน ขอให้มีฝันที่ดี โอเค ภารกิจเราก็คือตามนี้สินะ เราต้องจำขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านเหรอ โดยการพังสิ่งนี้ จะลองคิดดูแล้วกัน แล้ว โอ้ ต่อไป เหมือนว่าเวลา โอ้โห จะตรงกับข้างนอกแฮะ ใช่ปะ โอ้ ใกล้เคียงใกล้เคียง โอเค ภารกิจเราก็คือปิดไฟ ปิดไฟ ก็ปิดไฟ พร้อมกับสำรวจที่นี่ไปด้วย นี่คือห้องน้ำ ห้องน้ำเราปิดไฟแล้วเนาะ แล้วจะปิดอีกยังไงอ่ะ ปิดไฟฉายยังไง ไม่น่าได้ ปิดประตู เดี๋ยวมันจะหลอนเกินไป แล้วห้อง living room ปิดเรียบร้อย เสร็จแล้วก็นอน ณ เที่ยงคืน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ภายนอกก็ยังคงมืดมิดอยู่ แต่บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนั้นแล้วก็ ฉันอยู่ในความฝันหรือเปล่านะ ฉันเขียนอะไรก็ตามที่ฉันได้เรียนรู้มาจากโน้ตของคนที่ทิ้งเอาไว้ก่อนหน้านั้น ไว้เป็นประสบการณ์ หากว่ามีคนมาอ่านแล้วก็ ฉันหวังว่าสิ่งนี้จะช่วยเธอได้ ดูเหมือนว่าเราจะติดอยู่ในโลกของความฝัน จับภาพจุดแปลกๆหรือเรียกว่าสิ่งผิดปกติด้วยกล้อง แล้วก็กลับเข้านอน และเวลาจะเดินต่อไป ความผิดปกติจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อครั้ง ดูเหมือนว่าประตูจะเปิดเมื่อนาฬิกาชี้ไปที่เลขเก้า หากคุณไม่พบสิ่งผิดปกติแล้วก็ ได้โปรดหยิบวิทยุขึ้นมา สัญญาณวิทยุนั้นจะบอกตำแหน่งสิ่งผิดปกติ เองก็ตาม เวลาจะถูกย้อนกลับไปอีกหนึ่งชั่วโมง ก็ใช้ระมัดระวังด้วย นั่นแหละทั้งหมด หยิบกล้องขึ้นมา วิธีการใช้กล้อง เมื่อคุณหยิบกล้องขึ้นมา กล้องจะเข้าสู่โหมดถ่ายภาพ และจะมีเส้นขอบสีเขียวปรากฏขึ้น เมื่อจับไปที่สิ่งของ รูปกล่องสี่เหลี่ยมเล็กจะปรากฏ ถ้าเกิดว่าถ่ายรูปลงไปแล้วมี check mark แปลว่าสิ่งของเหล่านั้นถูกถ่ายภาพแล้ว check mark นั้นจะปรากฏเพียงแค่สิ่งของที่ถ่ายไปแค่ครั้งครั้งล่าสุดเท่านั้น ก็น่าจะใช่นะ แล้วก็ radio แล้วก็คลิกโอเคเนาะ เราต้องไปหาสิ่งผิดปกติ ซึ่งอะไรล่ะ โอ้ อันนี้แน่เลย ชัดเจน เสร็จแล้วเราก็กลับไปนอนอ้าวก็ฟังดูไม่ยากนี่ โอ้โห น้องหาย ตามหาน้องดีกว่า เอ๋เอ๋นี่จะเล่นซ่อนหากันใช่ไหมโอ้ นี่ไง เจอแล้วไม้หัด
こっちを見てよ。かくれんぼしよう。ご、
เล่นซ่อนหากันดีกว่า ห้า
よん、
สี่ สา
さん、
ม
に、
สอง
いち。
見えてるよ。
Can see you <laughs> แม่ไอ้นี่อันตรายนี่อันตราย แล้วน้องหายไปไหนอีกแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วว่าเราว่า อยู่ไหนเอ่ย โอ้ แม่
こっちを見てよ。かくれんぼしよう。
เลยซ่อนหากันดีกว่า
ご、よん、
มาซ่อนละซ่อนละ
さん、
หวังว่านี้จะได้นะ
に、いち。見えないな。僕の負けだね。
โอเคเรารอด ใช่ไหมแค่นี้เนาะ แม่ดูดี แม่มองแรงมองแรง ไปดีกว่า นอนดีกว่า ไอ้นี่มันร้ายกาจ ร้ายกาจแล้วว่า เอ๊ะนี่นี่ เอ๊ะ นี่ไง อุ้ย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  เออเล่นอะไรเนี่ย นี่เนี่ย แล้วไงต่ออะ เออถ่ายแล้วไงต่อ เอานะ โอเคได้ ไปดูข้างนอกนี่แหละ อืม อืมตรงโน้นเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว มา ดูอีกซิ เฮ้ย เอาเปล่าเนี่ย โอ้ นี่ จุดนี้มันควรมีหน้าต่าง ผมว่าใช่ผมว่าใช่ นอน โอเคถูก ถูกอยู่ถูกอยู่ อ่าฮะตรงนี้ปกติ อืมไม่มี เอ๊ะเอ๊ะไปทำอะไรบนนั้นน่ะ เออ ไปดีกว่า นอนเจอแล้วก็นอน เฮ้ยตีสี่แล้วเว้ย เฮ้ยไม่มี อืม ไม่เข้าใจ เอ๊ะ ความผิดปกติ ใช่ เดี๋ยวแล้ว กลับไปนอนกลับไปนอน เดี๋ยว โอเค นอนแล้ว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเคแค่นี้ไม่มีอะไร แล้ว ห้องนี้อ่ะห้องนี้ก็ยังไม่คงไม่มีอะไรนะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างโอเค โอ้ โอเค เจอกันดอกไม้หาย โอเคไป นอน เจอแล้วก็เข้านอน เย้ ได้แล้วเว้ย โอ้ ฮัลโหล เจ๋ ไปแล้วที่นอนก่อนนะ โอเคตีห้าแล้ว เริ่มซ้ายขวาซ้ายขวา อืม ใต้เตียง ไม่มีเนาะ ห้องนี้เปล่า โอ้ ดีเราอะ โอเค นอนเลย นอนเลย นี่รัวรัวรัวไปหกโมงหกโมง เฮ้ย เอากระดาษทิชชู่ โอเค ไปไปต่อกันเลย อีกนิดนึงเราจะชนะแล้ว นอนต่อนอนต่อ เจ็ดเวลาสุดท้าย เวลาสุดท้าย ใช่เธอ ผ่าน ผ่านแล้ว โอ้ผ่านแล้ว ชีวิตอิสรภาพ อิสรภาพ เย้อิสรภาพเป็นของเรา ผ่าน เย้ ตกใจแทบแย่ แต่ก็ เสียวๆแบบเสียวๆมากเลย เอาล่ะ ก็มีเพียงเท่านี้ละกัน เรายังไม่หาไม่ถึงครึ่งเลยนี่นา ถ้าอยากให้เล่นต่อจนหาครบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ ถ้าอยากจะดูต่ออ่ะ สวัสดีครับผม